สมกับเป็นนักกายภาพมืออาชีพ รู้จักมาก่อนเวลาซะด้วย
สวัสดีครับคุณเมธัส เดี๋ยวผมช่วยครับ ระวังคุณ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกายภาพกันทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยรบกวนคุณเมธัสช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสบายๆกว่านี้หน่อยนะครับ
นี่ไม่สบายตรงไหน นี่ชุดสบายที่สุดของผมแล้ว
เอาเป็นชุดออกกำลังกายก็ได้ครับ ขอโทษนะครับคุณแม่บ้าน เดี๋ยวช่วยหยิบชุดออกกำลังกายของคุณเมธัสมาให้ผมสักชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมช่วยเปลี่ยนให้เอง
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนให้นะครับคุณเมธัส เสื้อผ้าลักษณะนี้เนี่ยผมทำงานไม่ได้
เฮ้ย
ช่วยปลดกระดุมให้ด้วยครับ
ผมไม่คิดว่าคุณจะมาทำกายภาพถึงที่นี่จริงๆนะ เห็นไหมว่า ไม่มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้
ผมไม่ได้มาที่นี่เพราะเงิน ผมแค่มาทำตามหน้าที่ ผมไม่อยากให้ใครคนอื่นต้องมาเดือดร้อน เพราะแค่คุณเนี่ยมีปัญหากับผม
คุณเป็นแบบนี้บ่อยๆเหรอ ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ประโยชน์อะไรเพื่อคนอื่น อย่างตอนที่ไปเฝ้าผมเหมือนกัน คุณต้องการอะไร ต้องการเงินจากผม หรือ connection ที่ช่วยคุณได้
อะไรที่ทำให้คุณคิดแบบนั้น ผมเนี่ยดูอยากได้อะไรจากคุณมากเลยเหรอ
ผมไม่เข้าใจอ่ะ ก็ในเมื่อสิ่งที่คุณทำไม่ได้ประโยชน์อะไรกับตัวคุณ แล้วคุณจะทำทำไม
ตอนนี้คุณยังไม่ต้องเข้าใจหรอก เอาไว้เดี๋ยวคุณเข้าใจเองครับ
พาผมออกมาเดินเล่นเนี่ย อันนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจการทำกายภาพป่ะเนี่ย ผมต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่
ไม่ต้องจ่าย ผมทำเพราะผมเนี่ยอยากทำให้คุณจริงๆ คุณเนี่ยเจ็บขาอยู่แต่ในบ้าน คงไม่กล้าเรียกใครให้พาคุณออกมาใช่ไหมล่ะ ผมเชื่อนะ ว่าเวลาคนเราทำอะไรให้คนอื่นเนี่ย ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนทุกอย่างหรอก
อุ๊ย มันแน่นเกินไปคุณ
แน่นแบบนี้แหละครับดีคุณจะได้หายไวๆ
แล้วทำไมต้องทำให้ผมอ่ะ
ก็วันๆคุณจะได้อารมณ์ดีไง คุณน่ะจะได้เลิกทำตัวหงุดหงิดใส่คนอื่นเขาบ้าง ผมจะบอกให้นะว่าจิตใจเนี่ยมันส่งผลกับร่างกายนะคุณ ยิ่งคุณเครียดร่างกายคุณก็จะฟื้นตัวได้ช้า
คุณดูเหมือนจะเกลียดผม แต่ทุกครั้งที่เจอก็ทำให้ผมใจสั่นไม่หยุดเลยนะ ไม่ใจสั่นด้วยความโมโห ก็ใจสั่นเพราะอย่างอื่น คุณเป็นนักกายภาพหัวใจด้วยปะเนี่ย
เพ้อเจ้ออะไรครับคุณลูกค้า ถ้าคุณอยากให้ผมอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยก็นั่งเงียบๆแล้วก็รีบตั้งใจทำกายภาพให้หาย ผมจะได้ทางใครทางมันสักที
ตอนแรกก็อยากรีบหายหรอกนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแหละ ฝากตัวด้วยแบบระยะยาวๆนะครับ คุณหมอเจเจ
อืม
คุณ
นี่ผมบอกกี่รอบแล้ว ว่าผมไม่ใช่หมอผมเป็นนักกายภาพ
ได้ครับ คุณนักกายภาพเจเจ เธอไม่เล่นต้องจริงจังแค่ไหน แล้วฉันทุ่มใจให้เธอได้ไหม ใจที่ทุ่มไป จะต้องใช้เท่าไหร่ เธอพร้อมทุ่มเทก็ยังพอไหวงั้นฉันทุ่มใจไปที่เธอนะ แบบนี้ดีกว่าไหม Baby I'll be here by your side Never.